หยุดอ่าพอทีนี้ไม่ต้องมีพรีเซนเตอร์ ติดพุงมาถึงไม่ไหวเอาไหม
เลย
เอาไหม
ยกเท้าที่บ้านต้องมีคนช่วยจับ
เอาลงเออ ต่อไปให้ยก ห้าครั้งนะครับ ให้ยก ตายแล้วเหรอ
ยกไงยกยกพระเลย
อ้าวยกเท้า เริ่มนับหนึ่งจะได้กลับที่เดิมแค่นี้นะครับลองแตะดูเอามือจับไปเท้า อ่า อ่า ห้าครั้งห้าครั้งเออ สี่แล้ว แล้วก็กลับมาให้นับหนึ่ง อ่ากลับไปที่กลับไปที่หนึ่ง
สี่
ไอ้นุ้ยหนีอ่ะไอ้นุ้ยหนีก้มไม่ถึง
บุญเดือนสามเวียนมาก็สุขเหลือหลาย ชาวมหาชนะชัยร้อยมาลัยด้วยใจ ขับมัน คิดฮอดเด้ บ้านเฮาดินแดนสวรรค์ ได้มาพบเจอกัน ในวันแห่มาลัยข้าวตอก
สวยมากนะคะพร้อมเพรียงกันดีมาก
ร้อยมาลัยเป็นสายยาวเบกบ่าวชาวนา น้อมนบบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แห่มาลัย ข้าวตอกดอกเป็นสายยาว ทดแทนคุณข้าวหล่อเลี้ยงเฮาชาวเมืองอีสาน โอ้มาลัยบุญหนุนนำให้มาพบเจ้า มาพ่อผู้สาวเอวบางยิ้มนางสดใส นางบัวเขาตอกเป็นดอกเลือนร้อยมาลัย เพลอมองยามใด ลืมใจพี่ทุกเวลา ศูนย์รวมใจมาลัยสายใยผูกพัน ไหว้พระอรหันต์ในวันมาฆบูชา ประเพณี ที่มีสืบต่อกันมา ชาวก็อยากสืบสานงานบุญแห่มาลัยข้าวตอกชาว อยากสืบสานชมรมงานแห่มาลัยข้าวตอก
ด้านนี้ท่าปางห้ามยาก สวยงามมาก
โอ้มาลัยบุญหนุนนำให้มาพบพี่ โอ้พ่อคนดีแอบมองจนน้องหวั่นไหว นั่งพัวเขาตอกเป็นดอกมือร้อยมาลัย เผลอคิดไปไกล มอบใจให้พี่ดูแล สวมดวงใจมาลัยสายใยผูกพัน ไหว้พระอรหันต์ในวันมาฆบูชา ประเพณีที่นี่สืบต่อกันมา ชาวบ้านอยากสืบสานงานบุญแห่มาลัยข้าวตอกชาวบ้านอยากสืบสาน
เป็นกิจกรรมสวยงามของผู้สูงอายุเรานะคะ
นี่คือความสามัคคีรักกันของผู้สูงอายุของเรานะคะ
จำท่ากันเก่งมากเลย ไอ้นี่ท่าสลัดไข่มดแดง
สู้
แห่มาลัย ข้าวตอกดอกเป็นไฟยา บุญแผ่นดินไทยหล่อใจเฮาชาวเมือง
ใช่ไหม
ดวงใจมาลัยสายใยผูกพันไหว้พระอรหันต์ในวันมาฆบูชา เป็นดอกมือร้อยมาลัย เลิกคิดไปไกล มอบใจให้พี่ ดวงใจ
เป็นตุ๊ด จับเอวจับแขนจับไหล่ จับเข่งจับเข่งจับเข่งจับ
ตักน้ำเอามาล้าง ไปรอบตัวเอาวนวนวนเราทุกคนไปรอบตัว จับเอวจับแขนจับไหล่ จับเอวจับแขนจับไหล่แล้วจับหัวใจซ้าย
จับเอวจับแขนจับไหล่
สันลา สันลาตัวสันลาตัวไก่ย่างสินจังไก่ย่างสินจัง มันจะชอบใส่ตูเอ้า พี่ผม พี่พ่นมาข้างหลังพี่พ่นมาข้างหลังไฟแรงแล้วก็อีโปอีโป ปีปี ปี ไป อาจารย์แก้วจับแขนจับไหล่อาจารย์แก้วจับแขนจับไหล่จับหัวใจพี่กงพี่กงจับหัวใจพี่กง อาบน้ำแล้วสาไปตัวสาหัวแล้วสาไปผมมาเล็บที่มาเล็บผมกับของหน้าตรงเพราะเราแบ่งฟัน เดียวเดียวเดียว ไข่โตมันโตอีโอเอ้า ไข่โตมันโตอีโอ เมียไข่โตทะเลกระตาเมียไข่โตทะเลกระตา โตอีโอ ไข่โตมันโตอีโอเมียไข่โตทะเลกระตาเมียไข่โตทะเลกระตา ไข่เอาไว้ที่แม่ เอาไว้ที่ตาเอาเต่าเอาไว้ที่ตา เอาไว้ที่จมูกเอามาไว้ที่จมูก เอาแกไว้ในดวงใจ เอาบรรลุผ่านขึ้นบนสะพานขึ้นบนสะพานไม่ใช่รถเล็ก ทำด้วยเหล็ก
รถไฟ รถไฟไม่ใช่ มันทำด้วย ทำด้วย
หนูเอาอันนั้นมาลูกให้ดมดมดมก่อนดมดมดมเอาอย่าดมกินเดี๋ยวหมดนะ สรรพคุณอะไรครับเมนทอน อ่าต่อไปครับนี่คืออะไรครับ นี่คืออะไรเอ่ย น้ำตาลทรายเหรอ อ๋อน้ำตาลทรายลองไปไว้ที่ครัวดิ เออต้องมีเอาไปใส่กับข้าวกันบ้างนะเพราะมันเหมือนอะไรครับ เหมือนอะไร เหมือนน้ำตาลทราย
ไม่ใช่ค่ะหนูดมกลิ่นค่ะเมื่อกี้มันอยู่ข้างนอกแล้วมันเหม็นหนูก็เลยเปิดมา
อันที่หอมที่สุดคือเมนทอน รองลงมาคือการบูน แต่ตัวนี้ฉุนนะฮะพิเศษเราจะไปใส่เยอะมันจะฉุน ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ใส่ความคิดช่วยกันแบ่งไปให้เขาครึ่งนึง ให้กลุ่มนู้นครึ่งนึง
ได้ไหมอ่ะ
กานะพี่กาเลย พี่ถ้าขวาให้พี่
ขยับบีบข้างล่าง
ที่บ้านพี่ที่บ้านพี่มันใช้แต่อย่างนี้
ตามมา
บ้านพี่ใช้อย่างนี้บ้าง อ่า ครับอีกครึ่งถุงจ้ะให้ไปเก็บเลย
อ๋อ ไม่ใช่ นี่
ถุงที่อันนี้
มีอะไรตัวใหม่
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเปิดฝา ไม่หมดไม่หมด หนึ่งสองสามอันนี้สองส่วน ผมประมาณแล้วนะ ผมไม่ได้สั่งแล้วนะ
เอออะไรอะไร
เมื่อกี้ไม่มีมีนะ แต่ ผมมองมันเหมือนกันสีเหมือนกันแกะฝาออกกัน เออครึ่งเดียวครับครึ่งเดียว การพูดที่ใส่น้อยที่สุดนะการพูดอ้าวแกะสลิงมาคนหนึ่ง
แกสลิงดูดหวยมันชอบดูด
เออ เลยเลยทุกท่านนี่เลย
อันนี้อ่ะแกะ ไปทางนู้น
อย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงเด็กๆโอ้ยครึ่งหนึ่งเลยนี่เธอเอาเก็บไว้
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
จดด้วยนะใช้กระดาษไม่ใช่เอาไปตามนี้มันไม่หอมนะ แต่ว่าเอ้ยดูจับคนดูดคนที่ดูอันนี้คุณทำไมคุณเนี่ยไหนก่อนนะไม่รู้ผัวยัง
ไม่ถึงอ่ะ
อืม
มันสั้น
ไปเอาขวดมา นี่หน่อยถ่ายรูปมาสวย คนไม่สวยไม่เป็นไรตรงนี้สวย เอากระดาษเลยแค่นี้ลุก
เท่าไหร่
ลุกลุกนี่หน่อย
ทำไมเกิดอะไรอย่างหนึ่งอ่ะ
แล้วแน่
คนทำมาใส่ถุงมือด้วยนะ คนทำใส่ถุงมือด้วยนะ มันร้อนเดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นรอพออ่าสิบสามสิบ อ่าอ่าอันนี้เออตอนนี้ฝั่งนู้นมีเปล่าไม่ได้ครับทำ
มีเมื่อกี้เอาไปแล้ว
อ่าสามสิบอ่ะ บอกเขาถึงสามสิบอ่านี่เนาะเนาะ ต้องรอเออ
อันนี้ของเขาไป
ครับผมพวกนี้พวกน้ำมันของเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว นะครับตัวหลักคือเปปเปอร์มินต์กับยูคาลิปตัส อ่าตัวนี้จะเป็นน้ำมัน เราเคยเย็นแล้วมีของ
มันยังเป็นไม่ ต้องให้มัน
มันมีของส่วนตัวมาเยอะ
มันต้องคลุกให้ละเอียดกว่านี้จับ ได้
ร้อนอ่ะเดี๋ยวออกไป อ่ะทีนี้เอาก๊อซใส่ใส่ในนี้แต่นะครับ
โอ้
แต่ว่าต้องคัดคนมานะฮะ
ที่บ้านมันขึ้นเป็นแถวหมดเอาสดๆเลย
จ้ะ อ๋อ
เอ๊ะบอกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเกือบจะครึ่ง
ใช่ ก็จะสูดใส่หัว
ได้เลยค่อยเลยค่อยเลยค่อย
ค่อยค่อย ไล่ลงไปล่าง
ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องยากๆอะชอบ เป็นไรไม่เป็นไร
เออ พอพอ พอพอ
ว่าแล้วมันใส่ไม่ได้
อ่า
ป้า ค่อย ป้าไปไว้ที่ป้า ๆใส่ไว้ป้า
เนี่ยอันนี้ลองป่วย
ป้าป้าป้า
ป่วยที่เราไม่ได้ลองโอเคนะ ใช่นะ เพราะว่าเราเราต้องกรองก่อนนะแต่กรองไปโรยอ่า
เย็นว่าผัดฟัก ป้าฟักผัดเออ เอาเร็วกว่านี้นิดนึง เช้าป้าผัดฟักเย็นป้าฟักฟัก
ผี ไอ้ผี
ไปก่อนให้หน่อย สามสี่
ยาม
ยานัด ยานัดหมอมีแก้ผี
ยานัดหมอมีแก้
วันนี้กันเสียไอ้มอจะภูเขาโพ สา วันนี้กันเสียไอ้มอจะภูเขาโพสา
ตัวใจ ที่ป่าชา
ชายแดนสยาม
ชายแดนสยาม
ที่นาของจังหวัดตราด
ชายแดนสยาม ของจังหวัด
อันนี้น้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าหนูไปร้องเพลงก่อน